สวัสดีครับแจ๊คกี้จักรินนะครับผมรับบทเป็นเรืองฤทธิ์ในเรื่องหยดฝนกลิ่นสนิมนะครับผมก็อยากจะให้ทุกคนติดตามจริงครับผมว่าเรืองฤทธิ์ในเรื่องหยดฝนกลิ่นสนิมนะครับจะแสดงออกมาเป็นอะไรนะครับผม
เป็นไงคะมาบวงสรวงวันนี้
งานบวงสรวงวันนี้ก็ อากาศดีครับผมวันนี้อากาศแบบไม่ได้แดดร้อนมากขนาดนั้นแล้วก็วันนี้แฟนๆมาต้อนรับอย่างดีเลยครับผมทุกคนมาแบบให้กำลังใจกันเยอะมากแล้วก็แฟนๆพี่ พี่ๆนักแสดงทุกคนเลยก็แบบเออมาเจอมาหามาดูเราอะไรเงี้ยครับผม
ตอนเช้าแดดมีแดดตอนนี้ฝนจะตกแล้วนะ
ก็เพราะว่า ซีรีส์เราชื่อเรื่องหยดฝนกลิ่นสนิมครับผมฝนก็เลยกำลังจะตก
ฝนที่จะตกต้อนรับซีรีส์เรา
ใช่ฝนจะตกต้อนรับซีรีส์เราเพราะว่าซีรีส์ซีรีส์เราใกล้จะ on แล้ว ทางทางช่องวันสามสิบเอ็ดแล้วก็ iQIYI ครับ
เป็นไงคะ character กับบทบาทที่เราได้รับในเรื่องนี้
ก็จริงๆเรื่องฤทธิ์ บุคลิกของเรื่องฤทธิ์มัน ไม่ได้ต่างจากตัวผมมากว่าเป็นคนแบบ เงียบๆอะไรเงี้ยแล้วก็ดูแบบเรียบร้อยเรียบร้อยอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่า ความยากของมันมันจะเป็นในเรื่องของแบบ บทบาท อะไรสักอย่างที่อยู่ในเรื่องที่ทุกคนต้องติดตามครับผม
อันนี้พี่สับแจ็คกี้หรือสับเมืองลี
ถามแจ็คกี้ครับ
อ๋อของแจ็คกี้เนาะโอเค
ใช่ครับใช่ครับ
เหมือนชี้ character มา
ไม่คิดไม่คิดไม่คิด นี่แหละครับแจ็คกี้เอง
แล้วในในเรื่องเราได้แบบเข้ากับใครหรือว่าได้เจอกับพี่คนไหนบ้างเป็นพิเศษบ้าง
ในเรื่องผมเข้ากับ ไม่ได้มีเข้ากับใครเป็นพิเศษครับแต่ว่าเจอเจอพี่อิงฟ้าบ่อยอยู่ครับ ในกอง
ถ้าเจอพี่อิงฟ้าบ่อย
ใช่ใช่
เป็นไงบ้างคะกับร่วมงานกับพี่อิงฟ้า
ร่วมงานกับพี่อิงฟ้าพี่อิงฟ้าน่ารักมากผมชวนผมคุยด้วยผมเขิน
ทำไมมันมันมันมีความเขินล่ะ
<laughs> ครับ
ทำไมเราเขินล่ะ
อ๋อก็เขาดังไงครับ
เขาสวยไหม
สวยครับ
สวยมากไหม
สวยมากครับผมติดตามครับ <laughs> แต่ติดตามทุกคนติดตามทุกคนเลย
อ่ะเราเขิน
ใช่ เราเขินครับเราเขิน เขินนิดหน่อยครับ
บทเรามันมีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะมีจุดเปลี่ยนหรือว่าเข้าไปทำมีเหตุการณ์อะไรเกี่ยวกับในเรื่องที่แบบว่า จี้จุดในเรื่องไหม
ผมพูดได้เหรอ
เอ้ย
พูดไม่ได้ให้ทุกคนไปลุ้นดีกว่า
เออพูดไม่ได้หรอแบบนิดนึงก็ไม่ได้หรอ
ใช่ พูดไม่ได้ครับ
แต่แฟนคลับเขาแซวว่าเรื่องนี้เป็นคนดี
นนนี่เป็นคนดี
เป็นคนดีจริงไหม
คนดีจริงแจ็คกี้ก็เป็นคนดี
ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า
ทำอะไรก็ได้ขอให้เป็นคนดีเท่านั้นก็พอแล้ว
เออ
ใช่แล้ว
แม่บอกว่าทำอะไรก็ทำลูก
ใคร
ใช่เป็นคนดีก็พอ
การันตีร้อยเปอร์เซ็นต์
การันตีร้อยเปอร์เซ็นต์
ใครการันตีให้เรา
แจ็คกี้เอง
ไอ้กี้
แจ็คกี้อ๋อโอเคโอเค
ค่อน
เรื่องนี้แจ็คกี้คอยการันตี
ค่อนข้าง เออค่อนข้างเหมือนแม็กเหมือนกันนะเหมือนพี่แม็กเลยพี่แม็กก็การันตีด้วยตัวเองทุกอย่าง
เหมือนพี่พี่แม็กซ์เหรอครับ ใช่ ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวถามถึงผลงานเพลงบ้างดีกว่า
ครับผม
บ้างเพลงเราอัปเดตหน่อย
ก็ถึงผลงานเพลงนะครับผมล่าสุดเพิ่งปล่อย เอ็ม วี เพลงใหม่มาชื่อว่า Dancing Queen ครับผมก็ได้ Nice Atlas มาเป็นพระเอก เอ็ม วี ด้วยครับผมแล้วก็ได้ Becky Armstrong มาเป็นนางเอก เอ็ม วี ด้วยครับผมแล้วก็ เอ็ม วี เพลงนี้ได้ Nice Atlas มาเป็น choreographer ด้วยครับผมช่วยคิดท่าทั้งหมดเลยตั้งแต่ท่าเต้นเต็มในเพลงแล้วก็ท่าใน Challenge TikTok ครับผม
แล้วอย่างนี้คือปล่อยเพลงครบสี่เพลงแล้ว
ครบสี่เพลงแล้ว
ใช่ จะมี fansign ไหมคะหรือว่าจะมีกิจกรรมอะไรที่แฟนๆเขาขอไหม
อยากจะให้รอติดตามจริงๆครับผมก็คิดว่าอยากจะทำเหมือนกัน แล้วก็กำลัง plan อยู่เร็วๆนี้ก็อยากจะให้ทุกคนเฝ้าหน้าจอรอไว้นะครับ
แง้มแง้มมาขนาดนี้แสดงว่ามันต้องมีแน่ๆเลย
ต้องมีแน่ๆแหละ แต่กำลังอยู่ในการวางแผนอยู่ครับ on the process อยู่ ใช่
เราเริ่มทำเพลงต่อไปหรือยังคะ
กำลังจะเริ่มทำเพลงต่อไปแล้วครับผมก็ปล่อยแน่ๆครับปีหน้า อี พี ศูนย์สอง แต่ว่ายังไม่บอกชื่อ รอบอกชื่อปีหน้าแล้วกัน รอติดตามนะครับ
spoil ได้ไหมว่าเป็นแนวไหน เพราะว่าสี่เพลงที่ผ่านมามันไม่เหมือนกันเลย
ไม่บอกไม่บอกว่าเป็นแนวไหน แต่บอกว่าเป็นแจ็คกี้แน่นอนครับ
เอาอยู่แล้ว
ใช่
แจ็คกี้อีกแล้วครับท่าน
แจ็คกี้อีกแล้วครับใช่จำไว้ดีๆนะครับผมผมชื่อแจ็คกี้นะครับทุกคนใครจำชื่อผมได้ผมจะฟาดนะครับ <laughs> เราเล่นนะครับเราเล่นนะ
จัง
เออ
แฟนๆตายเกลือก
แล้วนี้นอกจากนี้มีผลงานอื่นอีก
ผลงานอื่นๆก็มีภาพยนตร์เรื่องพนอเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของแจ็คกี้ครับผมก็เป็นภาพยนตร์สยองขวัญที่เป็นเหมือน อ่า ไม่ใช่ภาคต่อเป็นเหมือนหนังในจักรวาลลองของครับผมก็อยากฝากทุกคนไปติดตาม
แล้วบอกได้ยังว่าเล่นเป็นใคร
ยังบอกไม่ได้ครับเดี๋ยวโดนทุบ
เป็นคนดีไหม
เป็นคนดีทุกเรื่องจริงๆแจ็คกี้เป็นคนดีทุกเรื่องครับ เป็นอะไรก็เป็นเป็นคนดีก็พอเท่านั้น on air ไม่ใช่ on air เข้าโรง สิบหก มกราคมครับผม ทุกโรงภาพยนตร์เลยฝากติดตามด้วยนะครับ
อ่ะแล้วด้วยอย่างเรื่องนั้นเป็นภาพยนตร์แนวลองของใช่ไหม
ใช่
เราเราแบบเรากลัว
กลัวครับ กลัว
เห็นว่าใช้บทสวดจริงใช่ไหม
ใช่มีแบบมีการใช้บทสวดจริงไปแบบสถานที่แบบร้างๆจริงๆอะไรเงี้ย
แล้วเจอผีหรือยัง
ก็แบบ แจ็คกี้ไม่เจอแต่มีมีคนอื่นเจอไง ใช่แบบแต่ว่าตอนไปถ่ายก็แบบรู้สึกว่า มีพลังงานบางอย่างอยู่ แบบมีคนบอกว่าเห็นคนยืนอยู่บนหลังคาอะไรเงี้ยฟึง เอา sound effect ให้ด้วย
แจ็คกี้ห้อยพระหรือเปล่า
<laughs> ครับ
แจ็คกี้ห้อยพระหรือเปล่า
แจ็คกี้ไม่ได้ห้อยพระครับแจ็คกี้มีของ บางอย่างติดตัวอยู่
แจ็คกี้มีของเหมือนกัน
ใช่ มันมีของเหมือนกันครับแต่สมสมุฮะสมุสเก็ตเม็ดเม็ด อย่างนี้เลย
เล่นของเหรอ
ใช่ครับเล่นของ
เธอเล่นของเธอเล่นของอะไรเธอจะทำอะไรเมื่อกี้เธอเล่นของคาถาอะไรทำอะไร
ก็ ปกติไป พวกทอยอาร์ตไปเล่นของเล่นอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ผมล้อเล่นผมล้อเล่น ฝากผลงานทั้งหมดของแจ็คกี้นะครับให้ทุกคนติดตามแจ็คกี้ได้ทุกช่องทางของแจ็คกี้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Instagram YouTube TikTok นะครับผมแล้วก็ฝากเพลงแจ็คกี้ด้วยนะครับผม เอ็ม วี เพลงล่าสุดที่แจ็คกี้เพิ่งบอกไป Dancing Queen นะครับผมแล้วก็ฝากซีรีส์เรื่องหยดฝนกลิ่นสนิมด้วยนะครับแล้วก็ฝากภาพยนตร์เรื่องพนอด้วยครับ
โอเคเบอร์
บาย